ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด วันนี้ผมบุกมาถึงที่ Forestias หลังจากที่พูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโครงการมหาโครงการนี้ ทั้งผู้ที่เป็นผู้บริหาร ทั้งที่เป็นที่ปรึกษาจากระดับโลกเลยครับ ได้ตั้งวงพูดคุย เพราะผมอยากจะรู้จริงๆว่าวิธีคิดวิธีออกแบบ แนวคิดของการทำโครงการอย่างนี้ที่มีป่า มีบ้าน มีชีวิต มีคนเจเนอเรชันต่างๆ มาอยู่ด้วยกัน และมีอุปกรณ์วิถีชีวิตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในประเทศไทยและเผลอๆในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าป่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้อุณหภูมิในนี้ต่ำกว่าข้างนอกหลายองศาทีเดียวครับ จะทำให้สิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ คนรุ่นปู่ย่าตายาย คนทำงานลูกหลาน ก็สามารถมาอยู่ใกล้กัน ใช้ชีวิตกลางเมืองในลักษณะที่อยู่กลางป่า วันนี้ผมต้องมาขอดูล่าสุดครับ จาก Project Director ผู้อำนวยการโครงการนี้ครับ คุณกิติพันธ์ อุยามพันธ์ ซึ่งผมจะต้องให้คุณกิติพันธ์คุณเดียเนี่ยพาผมตรวจสอบล่าสุด หลายคนถามผมว่ามาเห็นเองบ้างหรือเปล่า ของจริงหรือเปล่า ที่พูดคุยกับ expert ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาทั้งหลายแหล่เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการออกแบบ เรื่องของการทำให้คนธรรมชาติอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมาจับต้องมาสัมผัสและมาตั้งคำถามกับคนที่เป็นเจ้าของโครงการนี้จริงๆแล้ววันนี้จะได้ฟังคุณเดียตอบคำถามของผมตรงไปตรงมาเลยครับ สวัสดีครับคุณเดียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ <laughs> ครับ
พบกันครับ แล้ววันนี้ผมต้องมา
ขอบคุณครับ
เพราะว่าหลังจากที่โควิดทำให้เราไม่สามารถจะมาพบกันอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยจะมาตรวจสอบความคืบหน้า
ครับ
วันนี้จะมาให้คุณเดียพาผมมาอัปเดตว่าล่าสุดนี้อะไรเป็นอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือทางเข้า
ใช่ครับจริงๆวันนี้เป็นโอกาสเหมาะมากเลยเพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าฝนพอดี
ใช่เลย
คุณสุชัยเข้ามาผมเชื่อว่าความแตกต่างจากคราวที่แล้วเนี่ยเยอะมากแล้วคราวนี้ต้นไม้เราฟูสวยงามมากๆเลย
เขียวมาก ใช่เลย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจากเมื่อคราวที่แล้วที่ผมมาหลายเดือนก่อนวันนี้เนี่ยต้นไม้ความเขียวมันเพิ่มขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 50% นะที่เพิ่มขึ้นใช่เพราะว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ ทำไมไม่เร็วอย่างนั้นอ่ะ
ก็คือต้นไม้ครับปกติเนี่ยอย่างที่เราเข้าใจว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยเขาจะจำศีล
ครับ ครับ
ฉะนั้นเวลาในการเติบโตของเขาเนี่ยจะถูก reserve พลังงานไว้แต่พอเริ่มหน้าฝนปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบเติบโตแล้วเขาก็พอน้ำมาทุกอย่างสมบูรณ์เนี่ยเขาจะเร่งตัวเองเพื่อให้โตมากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วมันโตขึ้นเยอะจริงๆครับ
ครับ อ๋อ โตขึ้นเยอะจริงๆผมสังเกตด้วยตาเปล่าได้เลย
ครับ
วันนี้พาผมดูได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลยครับผม
ว่าจากนี้ไปเราจะไป
ได้ครับ
ดูที่จุดไหนยังไงบ้าง วันนี้ที่มาเนี่ยนอกจากจะดูความเขียวชอุ่ม และก็การเติบโตของต้นไม้ที่ผมไม่ได้เห็นมาหลายเดือนเนี่ย เห็นว่าคุณเดียมีอะไรจะมาโชว์เรื่อง pavilion
ครับ
ที่มันชัดขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมมีให้ดูแล้วใช่ไหม
มีครับวันนี้ก็จริงๆ อยากจะพาชมเราเรียกว่า Forest Pavilion นะครับ
Forest Pavilion
จุดประสงค์แรกของเราคือเราออกแบบที่นี่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ และจะเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อืม
ที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลธรรมชาติปัญหาของโลกร้อน
โอ้ อืม
ปัญหาของธรรมชาติที่ถูกทำลาย
อืม
และเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือให้ธรรมชาตินั้นกลับคืนมาได้อย่างไร
ครับ
นี่คือจุดประสงค์ของการดีไซน์ที่นี่แต่ว่า
อืม โอ้
ในหลักการของเราคือปกติอะครับเรายังใช้ในเรื่องของว่าเราจะทำทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้มีประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราเรียกว่า
อืม ครับ
day one
อืม
เราใช้ที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นเราเรียกว่า Forest Pavilion ไว้โชว์เป็นห้องตัวอย่างของโครงการ The Forestier ก่อน
อื ม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นใน
อืม
day 2 หลังจากที่การก่อสร้างทุกอย่างพร้อมแล้วผู้คนย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเราจะ
อืม
renovate ที่นี่กลับมาเป็น Science Museum ที่นี่จะ
มาเที่ยวมาชื่นชมแล้วมาดู
ใช่ครับ เราจะออกแบบประสบการณ์ต่างๆ เดี๋ยวที่จะพาคุณสุวิชัยได้เดินชมว่า
อยากดูมาก
มันมีเป็นห้องต่างๆ ที่เน้นในเรื่องความสุขสนานและความสุขให้คนที่มาเยี่ยมเยือน เรามี 2 เรื่องครับที่ใช้ดึงดูดก็คือ
อยาก
1 คือความสนุกสนาน
ครับ
2 คือขนมอร่อย
ขนม
ใช่ครับ
ขนม
ครับขนมกาแฟอร่อยครับ
แล้วมันไปด้วยกันได้
ก็หลังจากเดินชมแล้วจนสนุกสนานแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานๆอร่อยๆเพื่อให้ความสุขเพิ่มขึ้นและเติมเต็มครับ
อ๋อ มันสนุกด้วยแล้วมาอร่อยด้วยนี่สินะอ่าฮะครับ
ครับ ครับใช่ครับครับครับ ก็ห้องแรกครับ อันนี้จะเป็นเราเรียกว่าจริงๆ
อืม
ก็คือล็อบบี้ต้อนรับนะครับ แต่เรียกว่า Passage of the Forestier
ครับ เอาละครับอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิชัยหยุ่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Forest Pavilion ค่ะสถานที่ที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของโครงการ
อืม
The Forestias by MQDC ค่ะ เรามีความตั้งใจที่จะให้ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ได้พบกับความสนุก ตื่นเต้น พร้อมไปกับการรับชมแนวคิดของโครงการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ นวัตกรรม และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ ณ โอกาสนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุทธิชัยหยุ่นมาเปิดประสบการณ์แรกของเราที่ Magical Screen ค่ะ
นี่
ไล่เลื่อนในหน้าจอได้เลยค่ะ 3 วินาที หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามารอชมค่ะว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร
อ๋อ
และนี่คือความสวยงามของดอกไม้และผีเสื้อค่ะ พืชพันธุ์ต่างๆภายในโครงการเขาจะแปรเปลี่ยนตามฤดูกาลค่ะ ดอกไม้ที่เบ่งบานจะแปรเปลี่ยนเป็นผีเสื้อที่โบยบินอยู่ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ และณขณะนี้นะคะท่านพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเปิดประสบการณ์กับเรา ขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านบนได้เลยค่ะ
อืม ได้เลยครับอันนี้มีลูกเล่นที่น่าสนใจมาก
ครับจริงๆมีลูกเล่นมากกว่านี้ครับก็คือว่าในทุกครั้งที่ลูกค้าเนี่ยหรือว่าอย่างแขกของเราเนี่ยได้สัมผัสหน้าจอเนี่ยเราจะมีscenario
อืม อืม
ต่างๆ ที่แสดงออกมาไม่เหมือนกัน อย่างเมื่อกี้คุณสุวิชัยได้ดอกไม้บาน
อ๋อ ใช่ใช่
มันจะมีธีมอื่นๆ ที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็เป็นความซึ่งเราบอกว่ามันเป็นสิ่งที่magic
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นใน Forestier ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ครับ
มีสิ่งมหัศจรรย์ที่
ครับ
ที่นี่แล้วแต่คุณจะกดลงไปแล้วคุณจะได้อะไร
ครับ
แล้วเรามีสิทธิ์เลือกไหม
ตัวไฮไลท์ของเรามันเป็น random นะครับซึ่งตัวไฮไลท์ของเราคือตัวปลาวาฬบินครับ
อ๋อ ปลาวาฬดิน
ใช่ถ้าใครได้ปลาวาฬบินเนี่ยเรามีตุ๊กตาแจกครับผมครับ
โชคดีมาก
ต้อนรับเข้าสู่ The Forestias by MTDC ค่ะ เมืองในรูปแบบ Enchanted Community District in the Forest มนต์เสน่ห์แห่งความสุขของสังคมที่อยู่อาศัย ที่ทุกท่านจะได้พบกับประสบการณ์สุดล้ำลึกไปกับ The Forestias ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญเข้าสู่ Chamber of Secret ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
Chamber of Secrets นะมี ความลับเลยนะ
Chamber Secret ครับเชิญเลยครับ
ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาตินั้นล้วนได้ถูกออกแบบมาให้พึ่งพิง และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขอต้อนรับทุกท่าน สู่การผจญภัยในรูปแบบใหม่ ไปกับห้องสมุด The Forestias
เก้าอี้เราจะหมุนได้นะครับ
เราจะพาทุกท่าน
เราหมุนตามไปได้เลยครับ
เข้าไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของป่าและธรรมชาติในมุมมองใหม่ เพื่อให้รู้ว่านอกจากความสามารถพิเศษของสัตว์หลากหลายพันธุ์ใน The Forestias แล้ว ยังทำให้เราได้เห็นอีกว่าสัตว์และพืชพันธุ์ต่างๆ เหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศอย่างไร สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุด The Forestias ที่เต็มไปด้วยแหล่งข้อมูลมากมายมหาศาล เราจะได้เรียนรู้ระบบนิเวศอันน่าทึ่งกัน แต่ก่อนอื่นจะขอแนะนำหนังสือโซนต่างๆในห้องนี้ก่อน ทางซ้ายมือ หนังสือเกี่ยวกับพืช เฮ้มองได้แล้ว เจ้าพวกนี้ตื่นเต้นอะไรกัน ด้านหลังเป็นโซนหนังสือเกี่ยวกับแมลงและผีเสื้อ โอ้นี่เจ้าพวกหนังสือแมลงหยุดหยุดวุ่นวายไปหมดแล้ว ทางขวามือของทุกท่านเป็นหนังสือเกี่ยวกับสัตว์น้ำ นี่เจ้าหนังสือปลาเสือกลับเข้าชั้นของตัวเองเดี๋ยวนี้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะออกเดินทางกันณบัดนี้
นี่คือ Magic of Secret จริงๆนะ มันเหมือนกับว่าเราได้บินเข้าไปในป่า
ครับ
แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์ที่เราเชื่อว่า เขาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ แล้วก็เป็น ส่วนสำคัญที่จะรักษาธรรมชาติได้ไว้จริงๆ ทั้งหมดนี้เวลา Forestias เปิดตัวจริงๆ จะมีสัตว์เหล่านี้อยู่แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ อย่างที่คุณสุชัยว่าครับจริงๆแล้ววันนี้ห้องนี้เป็นห้องที่เราอยากจะแสดงว่าจริงๆแล้วคนกับธรรมชาติเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน
ใช่
เราพึ่งพาอาศัยกันไม่ใช่แค่ธรรมชาติซึ่งหมายถึงต้นไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆแต่เราหมายถึงสัตว์ต่างๆด้วย
อืม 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 อืม
ฉะนั้นเรามองว่าความตั้งใจคือในเมื่อเราอยากจะพัฒนาที่อยู่อาศัยให้กับ
อืม
คนให้อยู่อย่างมีความสุข
อืม ครับ
ไม่ใช่คนอย่างเดียวที่ต้องการมีความสุขครับสัตว์ต่างๆธรรมชาติต่างๆก็ต้องมีความสุขด้วยเพราะเราอยู่ร่วมกันและพึ่งพากันครับ
อืม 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 อืมที่ผมให้มาดูในสุทธิชัยไลฟ์นี่นะครับเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ผมมาดูกับคุณกิติพันธ์คุณเดียเนี่ยของเต็มนี่สนุกมากเหมือนกับผมลอยขึ้นไปนั่งเครื่องบินนั่งโดรนเนี่ยขึ้นไปที่สูงแล้วก็ไปแอบดู ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อไม่ว่าจะเป็นปลาเสือไม่ว่าจะเป็นกระรอกเนี่ย ที่เขาใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติและนี่ภาพนี้ผมเชื่อว่าถ่ายจากของจริงด้วยแต่ Forestias เขายืนยัน บอกว่าเวลาโครงการนี้เปิดแล้วเนี่ยสัตว์ธรรมชาติเหล่านี้จะมีแล้วเดี๋ยวจะมีมากกว่านี้อีกสัตว์ที่มันเป็นส่วนหนึ่งของป่าในไทยด้วยใช่ไหมครับ
มีมากกว่านี้ครับ ใช่ครับคือหลักๆเนี่ยต้องเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ท้องถิ่น
อืม
แล้วเราจะมี2อย่างครับคือ1คือเขาจะมาเอง
ครับ
ไม่ว่าจะนกบินมาหรือว่าจะเป็นส่วนที่มากับน้ำหรืออะไรก็ตามที่มา
อืม
กับอีกประเภทหนึ่งอาจจะเป็นสัตว์ที่เรามองว่าเมื่อธรรมชาติมันมีความพร้อมเนี่ย
ครับ
เราอาจจะมีการพาเขาเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยครับ
ครับฉะนั้นถ้าอยากจะดูเวอร์ชันเต็มๆนะครับขอมาดูที่นี่เลยครับ Forestias ตอนนี้เปิดคนทั่วไปยัง
เปิดแล้วครับ
ที่สนใจติดต่อมา
ก็ใช่ครับ
นัดวันเวลากันมาดูอย่างนี้ได้นะครับ
ครับ มาดูได้เลยครับครับผม
ครับอยากให้ดูจริงๆเพราะถ้าดูฉบับเต็มเวอร์ชันเต็มเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแต่เป็นหนังนะมันเป็นของจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ด้วย ดังนั้นนี่แหละคือนวัตกรรมแห่งโครงการที่อยู่อาศัยที่เป็นป่ากลางเมืองเนี่ย ถ้าทำได้จริงๆและผมเชื่อว่า ฟังจากทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้เนี่ยเขายืนยันว่านี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆที่ Forestias แห่งนี้นะครับออกจากป่าเนี่ยคุณเดียจะพาผมไปดูอีกห้องหนึ่งเป็นห้องมหัศจรรย์เช่นกัน
ห้องต่อไปจะชื่อว่าห้อง Senses of Harmony ครับ
Senses นะมัน
จะเป็นเซนส์ต่างๆของเราที่จะทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาติแล้วทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้อย่างไร ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น หูตาจมูกความรู้สึกของเราเนี่ยจะทุกสัมผัสเนี่ยมันจะมาพร้อมกัน
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ station แรกชื่อว่า Smell of Flora นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราจะได้สัมผัสถึงกลิ่นดอกไม้ยามเช้า แล้วก็บรรยากาศของดอกไม้ที่จะอยู่ในบรรยากาศของโครงการ The Forestias นะครับ ก็โดยวิธีเล่นเนี่ยเราจะเข้ามาโบกมือผ่านปากโหลแก้วช้าๆแบบนี้นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศของดอกไม้ในโครงการด้วยนะครับ
โอ้ โอ้
อันนี้เป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ท้องถิ่นด้วยนะครับ
ท้องถิ่นของไทยเราเองนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นที่ Forestias ครับ ครับ
และ smell ได้ไหม
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นด้วย ซึ่งกลิ่นตรงนี้เราก็จะจำลอง
ครับ
มาจากตัวดอกไม้ที่
แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราก็เลย
<laughs> เราปิดจมูกเข้าไป
งด service ตรงนี้ครับ
แต่ว่าของจริงนี่มีกลิ่นแน่นอน
ครับ มีครับใช่ครับ
ตอนเช้าเดินออกมาออกกำลังกายเดินผ่านนี้เราก็จะได้กลิ่นดอกไม้อืมครับครับ
ครับ ใช่ครับ
และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น
อืม
Fly Apartment ค่ะ ก็จะเป็นการจำลองมุมมองของสัตว์ชนิดต่างๆ
อืม
ที่อาศัยอยู่ในโครงการของเราค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งนกผีเสื้อและแมลงปอค่ะ
ครับ
ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ครับ
ยืนแล้วกาง
อืม
จากนั้นเราจะกางแขน
แขนครับ
อ๋อ
ถ้า เรากระพือเร็วก็เขาก็จะบินเร็วขึ้นด้วยครับใช่
เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อจริงอ่ะโอ
ครับ ครับแล้วก็จำลองมาจาก
้
speed ความเร็วของการบินของผีเสื้อด้วยครับ
เออเออถ้าช้ำ
ถ้าเราเอียงเขาก็จะเลี้ยวครับ
เออ ครับห้องนี้ครับคอนเซปต์หลักๆคือ
ห้องนี้เป็นห้องที่เราจำลองบรรยากาศของการเดินผ่านตัว Canopy Walk ซึ่งมีจริงๆอยู่ในโครงการนะครับโดยที่วันนี้เราก็คือทำเป็นลักษณะของการโชว์
อืม ครับอืม อืม
ต้นไม้ต่างๆซึ่งเป็นอันนี้เป็นงานของศิลปินในการสร้างสรรค์ต้นไม้
อืม อืม
สร้างสรรค์บรรยากาศของการเดิน
อืม อืม
สร้างสรรค์ในเรื่องของดนตรี lighting ต่างๆเพื่อให้เรารู้สึกว่าวันนี้เรามาเรามีรู้สึกมีความสุขเมื่อเราเดินผ่านไปในแต่ละจุดที่เราเดินผ่านครับ
อืม อืมใช่เลยครับแล้วก็หลังจากนี้เมื่อโครงการเปิดแล้วก็อาจจะแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งผมก็มีความหมายมาก มันทำให้เห็น ว่าของจริงเนี่ยในป่าเนี่ยมันอยู่ที่นี่ได้ครบถ้วน และพอคนที่อยู่ที่นี่หรือคนข้างนอกอาจจะมาดูได้
ใช่ครับ
ก็จะมีความรักธรรมชาติ
ใช่ครับเราอยากปลูกฝังความรักธรรมชาติความ
อืม
คิดเข้าใจถึงความจำเป็นที่มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติแล้วเราต้องถ้าวันนี้เราเลิกดูแลธรรมชาติเนี่ยในอนาคตมนุษย์ก็จะอยู่ไม่ได้
อืมอืมอืม ถูกต้องคือถ้าเราดูแลธรรมชาติธรรมชาติก็จะดูแลเรา
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละครับ
ครับผม ห้องต่อไปที่จะเชิญคุณสุชัยเข้านะครับก็จะเป็นห้อง
ครับ
The Galleria ครับ
อืมแกลเลอรี่นะครับ
จะเป็นห้องที่เริ่มคุยถึง concept ของโครงการแล้วชีวิตวิถีชีวิตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโครงการแล้วครับ
อืม
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Galleria ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนั่งพักบริเวณโซฟานี้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นโซฟาหินครับ
อืม โอ้สวยมากผมนึกว่าเป็นหินจริงนะเนี่ย
<laughs> ครับ ครับผม
นั่งได้ไหม
ได้เลยครับ
นั่งได้เลยค่ะนิ่มๆเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือวันนี้เขา represent งานวันฮาโลวีนครับหนูน้อยคนนี้ก็ไปเที่ยวฮาโลวีนละ
อ๋อครับ อ่า
แล้วก็เราจะมีการจัดกิจกรรมฮาโลวีนต่างๆซึ่ง Forestias เองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่การสร้างฮาร์ดแวร์แต่มันต้องมีกิจกรรมซึ่งเราเรียกว่าซอฟต์แวร์ด้วยเพื่อให้วิถีชีวิตทั้งหมดเนี่ยได้อยู่ร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับ
อืม ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
อันนี้เขาก็ไป Trick and Treat
อ๋อนี่ก็
อันนี้ก็หนุ่มสาวก็ยังจีบกันอยู่ครับก็ยังอยู่ใน Town Center
อืม <laughs> ใช่อืม
แต่นี้พ่อหนุ่มคนนี้กำลังจะขอแต่งงาน ครับ
<laughs>
ซึ่งอันนี้ก็คือเรามี Petopia ซึ่งเป็นคอนโดสำหรับที่เลี้ยงสุนัขกับแมวได้แล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้
แคโทเปียใช่ ใช่อืม
ก็เราจะสามารถมีคอนเสิร์ตแบบนี้ครับในโครงการได้จริงๆนะครับเพื่อให้
Yeah. อืมอืม
มีกิจกรรมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านของเราอยู่ในเมืองของเราสามารถที่จะมาเที่ยวแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันได้
อืม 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 ครับทุกเจนจริงๆ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คงจะมีโรงเรียน
จะเป็นที่ดูแลเด็กเล็กครับ
อนุบาลหรือว่า เดี๋ยว
เพราะว่า pain point ของผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยยังต้องทำงานอยู่แต่วันนี้ทุกคนต้องขับรถเอาลูกไปฝาก
ใช่
แล้วก็เดินทางกว่าจะกลับมากว่าจะรับฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถมีที่
อืม ใช่ครับ
facility นี้ให้อยู่ในโครงการได้เลยแปลว่าเขาสามารถฝากไว้กับที่ที่เขาไว้วางใจได้
ใช่ daycare ได้
แล้วเลิกงานกลับมาเนี่ยก็รับลูกแล้วกลับมาได้เลยครับ
ครับ อันนี้สำคัญสำหรับชีวิตในเมือง
ครับ ก็อยู่ใน plan ที่จะมีขึ้นมาครับ
ครับ
ครับ
Love in Bloom
ก็จะเป็นสมาชิกต่างๆที่คุณชัยได้คุยมาแล้วครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
แล้วก็ เชิญทุกท่านมา เพื่อจะเป็นคนที่ช่วยอธิบายว่าโครงการของเราเนี่ยมีความตั้งใจอย่างไร
ครับ ครับ ทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ผมได้คุย แล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าทุกคนทำด้วย passion จริงๆ
ครับ
ทำด้วยความเป็นมืออาชีพในระดับโลก แล้วทุกคนก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่หายากที่มีโอกาสที่จะมาร่วมกับโครงการ Forestias ซึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งท้าทายทั้งใหม่ทั้งมีนวัตกรรม
ครับ
ทั้งที่เอาจริงเอาจัง
ครับ
คือไม่ใช่เพียงแค่ประกาศว่าจะทำให้ดูดีแต่ว่าลงทุนจริง
ครับ
และมีการเอาผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆมาถกมาแถลงแล้วก็ให้ทุกคนเอาสิ่งดีที่สุดของเขาเนี่ยมาใส่รวมกันตรงนี้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยคุณโทบี้บลันต์ผมมาคุยหลายรอบเขาก็ชื่นชมมากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ ครับ
เขาทำอาชีพ consultant ออกแบบมายาวนานแต่ไม่เคยเจอโครงการที่สนุกที่เขาทึ่ง
ครับ ครับ
และที่เขาถือว่า เป็นแม่แบบ
ครับ
ของอนาคตได้เลยครับ นี่ก็เหมือนกันคุณสิงห์นะครับที่
ครับ
ดูแลทางด้าน Research Innovation
Research and Innovation ครับ
ครับ
แล้วก็ดร.นารีครับ
ดรนารีใช่ครับ
ทางด้าน Sustainable
Sustainable Director Bangkok Office ของ
Atelier 10 ครับ
Atelier 10 นะครับนี่ก็เหมือนกัน เขาจะว่าอยู่สิงคโปร์แล้วก็ได้พูดคุยกัน
ใช่ครับ ครับ
เช่นเดียวกันที่ได้นะครับ คุณสุรินทร์
นี่จะเป็น Ecologist ของเราครับแล้วก็เป็นคนดูแลเรื่องว่าทำอย่างไรเราจะมั่นใจว่าธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
ดูแล
สามารถที่จะเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์และยั่งยืนได้จริงๆครับ
วิลเลียมริชแมนนี่ก็ได้คุยแล้วนะครับของ
ครับ เบครสครับ
Baycrest Global Solution เกี่ยวข้องกับเรื่อง Healthcare
ใช่ครับเป็นผู้ที่ให้องค์ความรู้ในเรื่องของการดูแลการให้ service กับผู้สูงอายุที่เราจะมีใน Aspen Tree ครับ
ใช่เลยและเรื่องสุขภาพนี่สำคัญมาก
ครับใช่ครับ
คุณเกชานะครับโอ้นี่สนุกเลยครับคุณเกชาพูดถึงเรื่องระบบ
งานเกชา ครับ <laughs> ระบบต่างๆครับ
ข้างในระบบไฟฟ้าระบบ mechanic ทั้งหลายแหละว่าอยู่กันอย่างในระบบที่ทันสมัย ที่ประหยัดแล้วก็ที่
ใช่
เป็นมาตรฐานสากลด้วยจริง
ใช่ครับเทคโนโลยีสมัยใหม่จะต้องไม่ใช่แค่ว่าทำให้มนุษย์สบายขึ้นแต่ยังต้องดูแลธรรมชาติด้วย
ๆ ดูแลธรรมชาติด้วยข้อนี้จริงเลยครับ
ครับผม
แล้วก็คุณบิลนะครับคุณบิลโคนก็
เดียวครับ
ดูแลทางด้าน Entertainment Specialist นี่ก็คือเป็นผู้ไปออกแบบโน่นโน่น
ครับ ดิสนีย์แลนด์ต่างๆครับ
ดิสนีย์แลนด์เลยคือระดับโลก
สวนสนุกต่างๆครับซึ่งนำความสนุกนั้นน่ะลงมาเป็นประสบการณ์ใน
ใช่ อ่า
Customer Journey ของ Forestier ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ไม่มีโครงการไหนหรอกครับที่มีผู้เชี่ยวชาญระดับสากลถึงขนาดนี้ นอกนั้นก็ยังมี อาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยนะครับ
ครับ
ที่ทำงานวิจัยพร้อมๆกันกับการโครงการนี้เดินไปข้างหน้าด้วย แล้วผมก็พูดคุยกับอาจารย์ของฮาร์วาร์ดทีมเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าโอ้ไม่เคยเจอที่ เจ้าของโครงการในระดับโลกเนี่ยที่พร้อมที่จะลงทุน พร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์
ครับ
ระหว่างที่ทำด้วยนะ ไม่ใช่ร้อยเสร็จก่อนแล้วค่อยมาวิจัยทีหลังนะ
ใช่ ครับ ใช่ใช่ ซึ่งองค์ความรู้นั้นเนี่ยเราจะเอามาเผยแพร่ให้กับ
ใช่
สังคมด้วยแล้วก็ให้ชุมชนให้คนในบริเวณนี้หรือว่าคนในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้ว่าการที่เราจะสร้างธรรมชาติกลับมาเนี่ยให้
ใช่ ครับ
เราสามารถมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ย มันสามารถทำได้จริง
ถูกต้องเลย
ครับแล้วอยากให้มันเป็นตัวอย่างหรือเป็น showcase หนึ่งที่เกิดการว่าเอาองค์ความรู้นี้ไปทำต่อแล้วมันจะทำให้เมืองของเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้น
ใช่ ครับ ครับ
มีความเป็นธรรมชาติกลับมาครับ
ใช่ครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ เช่นคุณหมอปานเทพเรื่องสัตว์เลี้ยง
ใช่ครับเรื่องสัตว์เลี้ยงใช่ครับ
นะเอาสนุกสนานแล้วท่านก็ตื่นเต้นมากเลยที่มีโอกาสความฝันมีมาตลอดชีวิต
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะมีโครงการอะไรเนี่ยที่จะให้สัตว์เลี้ยงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับครับ
และนี่ก็เกิดขึ้นได้จริง ๆด้วยนะครับครับ
ใช่ครับครับผม อันนี้จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วครับซึ่งเป็นไฮไลท์เลยครับจะชื่อห้องว่า
ครับ อะไร
The Tale of the Forestier
มี
เรื่องราวแห่งความแฟนตาซีของ Forestier เป็นอย่างไรจะอยู่ในเรื่องนี้ครับ
อ๋อ Tales นะครับเรื่องราวของ
ครับ
Forestier ความฝันจินตนาการอันนี้จะเป็น
ครับ
replica เป็นย่อทั้งหมดอยู่นี้ที่หมดเลยนะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นโมเดลของเมืองของเราแล้วครับ
โอเค
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มนุษยชาติได้อาศัยอยู่อย่างกลมเกลียว ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสงบ ฤดูกาลผันเปลี่ยน ฤดูแล้วฤดูเล่า หมุนเวียนเป็นนิจนิรันดร์
เอาคร่าวๆว่าถ้าเรามาเห็นทั้งหมดทั้งเมืองอยู่ที่เนี่ยของ Forestias เนี่ยเริ่มจากซ้ายไปขวาเป็นยังไงครับ
ครับก็ พื้นที่ทั้งหมดของเราเนี่ยประมาณ300ไร่นะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ว่าเรามีโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้านะครับ เรามีส่วนที่เราเป็น commercial นะครับซึ่งเราเรียกว่า place making จะเป็นส่วนของมีทั้งร้านอาหารห้างสรรพสินค้าแล้วก็กิจกรรมของครอบครัวซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมกิจกรรมของครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
โอ้
แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับก็เราก็จะมี Town Center นะครับโดยที่
ครับ
มีกิจกรรมต่างๆซึ่งสามารถที่จะมีการจัดเป็น Sunday Market ด้วย
อยู่นี่หมด
นะครับอยู่ในนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ากิจกรรมที่เราจะต้องทำในชีวิตประจำวันเนี่ยตอบโจทย์ได้ที่นี่ทั้งหมด
จุดที่ไกลที่สุด มาจนถึงที่นี่กี่กิโล
เดินประมาณ 800 ครับ
800 เมตรเองอ๋อเส้นนี้นะอ๋อนี่ปั่นจักรยานมาได้เลยนะ
ใช่ครับเส้นเนี้ยครับจากนี้ถึงเนี้ย 800 เมตรเนี่ย ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วการเดินเชื่อมเนี่ยสามารถเดินเชื่อมได้ผ่านตัวสกายวอล์กครับ
อืม อ๋อใช
ซึ่งมีสกายวอล์กเชื่อมกันระหว่างทุกอาคาร
่ อ๋อ
ทุก use เลยครับสามารถเดินอยู่ข้างบนได้เหมือนกับห้องที่เราได้ผ่านมาเป็นการจำลอง
อืมอืม
แต่ว่าห้องนี้นี่คือว่าของจริงก็คือว่าตัวสกายวอล์กเนี่ยสามารถเดินเชื่อมได้โดยหลักการของเราเนี่ยเราต้องการลดการใช้รถยนต์
อื ม อืม
แล้วอยากสนับสนุนให้คนเดินหรือขี่จักรยานฉะนั้นเนี่ยทุกที่ของเราเนี่ยสามารถใช้จักรยานหรือแม้แต่เดินเนี่ยไปได้โดยที่ไม่ต้องข้ามถนนเลยครับ
ใช่ ใช่เลย อืม อื
แล้วก็เป็นที่การดีไซน์ให้มีความปลอดภัยที่สุด
ม อืม
แล้วเราส่วนมาเราก็จะมีโรงแรม
อืม
Six Sense นะครับ เป็นโรงแรม
อืม Six Sense อืมอืม
Six Sense Hotel นะครับ เรามีคอนโดมิเนียมของ Young Generation ชื่อ Wisdom นะครับ
อื
แล้วก็มี
ม
Wisdom เนี่ยแบ่งเป็น 2 โซน โซนที่เป็นโซนที่สำหรับเป็นคอนโดปกติกับคอนโดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
อืมอืม อืมอืม
เรามีส่วนของตรงนี้เรียกว่า The Aspen Tree เป็น Lifetime Care Service สำหรับ senior นะครับซึ่งก็ senior วันนี้เนี่ยยังแข็งแรงมาก
ครับ ครับอืม
ๆ อยู่เลย ฉะนั้นเนี่ยมีทั้งโซนที่ทำกิจกรรม
ครับ
มีกิจกรรมพาให้เขาสามารถที่จะสนุกสนานกับการใช้ชีวิตการเรียนรู้ใน new chapter ใหม่
อืม อืม
ๆ ได้
อืม
แล้วก็เมื่อท่าน ถึงเวลาที่อาจจะต้องการดูแลเป็นแบบดูแลเป็นพิเศษเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นเรียกว่า High Care Zone เป็น Health and Brain Center นะครับ
High care อื
ซึ่งเราประกอบกันด้วยทั้ง
ม
Active แล้วก็ Passive Zone ตรงนี้
อันนี้แยกจากโรงพยาบาลนะ อันนี้ก็เป็นศูนย์ที่ดูแลผู้สูงอายุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
health แล้วก็ brain สมองด้วยนะครับอืม
ใช่ครับใช่ครับ เพราะ Baycrest เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคที่เกิดที่ทางสมองครับอย่างเช่นบางคนเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยเรามี
Request ถูกต้องครับ ครับ
วิธีทรีทเมนต์ที่สามารถดูแลทำได้
อืม อืมอืม
เราก็มีเป็นSix Sense Residences ครับ ก็เป็นวิลล่าแรกเลยที่ Six Sense เนี่ยเข้ามาบริหาร
อื
นั้นเราคือเรามีบ้านที่สามารถที่จะได้รับบริการจากโรงแรม
ม
Six Sense เป็นบริการของโรงแรม
อ๋อ
6 ดาวได้เลย
เออฮะเออฮะอืม
นะครับ แล้วก็จะมี Mulberry Grove Condominium นะครับ ก็จะเป็น low rise condominium ซึ่ง
อืม อื
ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมมาก
ม
ๆ เลยเพราะว่า
อื ม
เมื่อเป็น low rise condo เนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ใกล้ป่า
ใช่
สัมผัสกับป่าได้อย่างใกล้ชิดมาก ๆ เลยนะครับแล้วก็บรรยากาศต่างๆเนี่ยก็
ใช่ครับอืม อืม
เนื่องจากว่าการมีป่าเนี่ยทำให้อุณหภูมิเย็นขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าในระเบียงของเขาเนี่ย
ครับ
มีความจำเป็นว่าจริง ๆ สามารถที่จะมานั่งที่ระเบียงแล้วรับความเย็นสบายของบรรยากาศจากป่าได้เลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น Mulberry Grove Villa ครับ จะเป็นคอนเซปต์ของบ้านที่เป็น
อืม
Cluster House นะครับ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ประกอบจากคอนเซปต์ของความเป็น
อืม
cluster ว่าใน1 cluster เนี่ยสามารถที่จะทำให้ครอบครัวที่เป็นไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าสามารถอยู่ได้แล้วก็คือแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวของตัวเอง
อืม อ่า อยู่ด้วยใกล้กันได้ อื
แล้วก็สามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็
ม อืมอืม
เป็นเมืองที่เกิดขึ้นใน Forestias โดยที่เรามีป่า
ครับ อืม
ก็คือเป็นป่าที่เป็นป่ามีขนาด 30 ไร่เนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วเป็นตัวเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน
อืมอืม ใช่ อืมฉะนั้นทุกมุมเนี่ยจะเห็นป่าหมด
ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโครงการก็ตาม
ใช่ครับ
อื ประชากรทั้งหมดนอกถ้ามาเต็มแล้ว
คาดว่าจะอยู่ประมาณ
ประมาณไว้
4,000 ถึง 5,000 คนครับ
อืมอืม
กับพื้นที่ที่ใหญ่มากๆกับป่าที่มีขนาด 30 ไร่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณภาพของพื้นที่สีเขียวที่ดีที่สุดที่หนึ่งเลยครับ
อืม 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 แล้วผมเชื่อว่าระบบเรื่อง น้ำเรื่องน้ำท่วมป้องกัน
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆนานาได้วางแผนเผื่อเอาไว้แล้วทั้งนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ เผื่อไว้แล้วครับ
อืมอืม
ด้วยปัจจุบันนี้คนมีความกังวลโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับว่าน้ำท่วมเป็นอย่างไรต้องบอกว่า
ใช่
The Forestias เองเนี่ยเราใช้ระบบการกันน้ำครับอย่างถนนโดยรอบเนี่ยครับท่านผู้ชายเห็นเนี่ย
ใช่ อืมอืม
เราเรียกว่า Ring Road นะครับรอบเลยนะครับตรงนี้เรายกขึ้นมาให้เขาทำหน้าที่เป็นเหมือนเขื่อนกันน้ำ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
เราศึกษาว่าระดับน้ำสูงสุดที่ท่วมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งมันจะปริ่มถนนบางนาตราดเรายกขึ้นมาจากนั้นอีก50
ครับ
เซน
อ๋อฮะ
ฉะนั้นเนี่ยแปลว่ายังไงก็ตามเนี่ยน้ำที่จากข้างนอกเนี่ยจะถูกตรงนี้ครับตัว Ring Road เนี่ยกันไว้ไม่ให้น้ำเข้ามา
อืมอืมอืม
แล้วมีการบริหารจัดการน้ำภายในโครงการเนี่ยก็คือว่าปกติเนี่ยฝนที่ตกลงมาในโครงการครับในรอบ50
ครับ
ปีเนี่ย1 หาเนี่ย
อืม อืม
จะอยู่ประมาณ 4,600 คิว
อ่าฮะ
ของเราเองเนี่ยแต่ละยูสเนี่ยเขาจะมีตัวเก็บน้ำของเขาครับซึ่งสามารถเก็บน้ำได้ที่
อืม
5,000 คิวแล้วป่าเองยังเก็บได้อีก
อืม
5,000 คิวนั้นแปลว่าเราสามารถทนฝนที่ตกมาในระดับเรียกว่ามากที่สุดในรอบ50
อืม
ปีเนี่ยได้2หา
โอเค
ด้วยตัวของมันเองเลย
งั้นเราย้อนกลับไปดูสถิติหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เราวิจัยศึกษาหมดแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ที่อาจารย์เกชาเล่าถึงระบบ CUP นะครับระบบนั้นเนี่ยเรามี
CP ครับ
CUP plant อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็จะเดินน้ำเย็นไปจ่ายโรงพยาบาลจ่าย commercial นะครับโรงแรมต่างๆแล้วก็เดินไปถึงรอบอุโมงค์เป็นอุโมงค์ใต้ดินจ่ายไปให้กับ
น้ำเย็นอืมอืมอืม อ
บ้านทุกหลังที่อยู่ในโครงการเลยครับ
ืมอืมอืมตรงนี้แหละที่เป็น
ใช่
ฟีเจอร์พิเศษพิเศษมากที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความเย็น
ใช่ครับ ครับ
ความสะดวกความคล่องตัวเนี่ย
ครับ
อืม
ซึ่งทำให้มันไม่มีซอสความร้อนให้เมืองของเราเนี่ยเย็น
อืม ใช่
แล้วก็เราเชื่อว่าในขณะที่เมืองข้างนอกจะร้อนขึ้นเรื่อยๆแต่เมืองของเราทั้งป่าและระบบเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยจะทำให้เราเย็นขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม รักษาความเย็นไว้ได้ตลอดนะครับวันนี้ได้เห็นครบถ้วนแล้วครับคุณเดียต้องขอบคุณมากเห็นภาพแล้วก็เห็นความฝันเห็นจินตนาการแล้วก็เห็นของจริงด้วย
ใช่ครับ ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างเป็นไปตามตารางเดิมถึงแม้จะมีโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเราเร่งให้ทัน
เรา catch up การก่อสร้างครับอย่างที่ว่าเราถูกรัฐบาลประกาศให้ขอความร่วมมือในการหยุดการก่อสร้าง
อืม ใช่ ครับ
ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเราใช้มาตรฐานต่างๆเพื่อความปลอดภัยในเรื่องทั้งงานก่อสร้างแล้วผู้มาเยี่ยมชมที่นี่
อืม อืม ครับ
ถ้าคุณสุชัยสังเกตเห็นว่าน้องๆพนักงานทุกคนจะติด มีแบตอยู่ที่เขียนว่าเราฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้ว
ฉีดวัคซีนแล้วทุกคน
ได้ครับแล้วก็ผู้ที่มาเยี่ยมชมที่นี่ทุกท่านเราก็จะมีการตรวจแอนติเจนเคด้วยนะเพื่อให้ทั้งคนมาเยี่ยมแล้วก็พนักงานทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการมาเยี่ยมชมที่
อ๋อใช่ใช่ ครับ
Forestias นี้ครับ
ครับสังเกตจะได้ยินเสียงก่อสร้างนะครับตอนนี้กลับมาและก่อสร้างด้วยความคึกคัก
ครับ
ตารางที่วางเอาไว้นี่ก็บอกว่าจะเร่ง ให้ทัน3 เดือนที่หายไประหว่างโควิดนะครับแต่ว่าเห็นชัดเจนเลยครับว่าเอาจริง Passion จริง ๆ ตั้งใจจริง ลงทุนจริง และผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นเมืองใหม่ ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะของกรุงเทพนะครับ ของประเทศไทยและของเผลอๆผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอก เป็นโครงการใหญ่โครงการแรกที่ทุ่มเทเรื่องป่ากลางเมือง แล้วที่จะสร้างความสุขกลางเมืองเนี่ยของภูมิภาคแถบนี้กันทีเดียวครับ ผู้เชี่ยวชาญนั้นอเมริกายุโรป เอเชีย ก็ยังมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเมืองใหม่ ที่ชื่อ Forestias แห่งนี้แหละครับ ขอบคุณมากครับคุณเดียครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.